สรุปข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 มิถุนายน พ.ศ. 2565 นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย พร้อมเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติภารกิจ ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยเคร่งครัด ดังนี้ วันที่ 20 มิถุนายน 2565 เวลา 10 นาฬิกา นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคายและเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย วันที่ 21 มิถุนายน 2565 เวลา 8:30 น.มอบหมายนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมโครงการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพทีมสหวิชาชีพ เพื่อการปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ระดับพื้นที่จังหวัดหนองคาย จัดโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคาย วันที่ 21 มิถุนายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย พร้อมนางมายุราสุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และเจ้าหน้าที่ ตรวจกำกับหน่วยฝึกอบรม ในการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ตามกฎกระทรวง กำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการ และดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พ.ศ. 2555 ณ ห้างหุ้นส่วนจำกัดสบายดีผ้าไหมลาว 88 โดยมีเทศบาลตำบลหาดคำ ซึ่งเป็นหน่วยฝึกที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นผู้ดำเนินการฝึกอบรม ต่อมาเวลา 10:30 น.นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย พร้อมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดหนองคาย ครั้งที่ 3 ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดหนองคาย ชั้น 2 โดยมีนางรานิดาเหลืองธิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในการประชุม วันที่ 24 มิถุนายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา มอบหมายนางมายุราสุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดโครงการ พัฒนาศักยภาพแกนนำเครือข่ายประกันสังคม ณ โรงแรมพาร์คแอนด์พูล อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย โดยมีนางสาวลัดดาแซ่ลี้ รองเลขาธิการประกันสังคมเป็นประธานในพิธีเปิด เวลา 9:30 น.นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดหนองคาย ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย โดยมีนางรดิดาเหลืองธิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในการประชุม และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคายดำเนินการจัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปีพ.ศ. 2565 ผ่านสื่อออนไลน์ Zoom Meeting โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเจตคติที่ดีในการร่วมมือ ร่วมใจ และรวมพลังป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ระหว่างนายจ้าง ลูกจ้าง หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และสมาชิกเครือข่ายแรงงานป้องกันยาเสพติด ต่อมาเวลา 10:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคายดำเนินการเรียกร้องสิทธิตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ให้แก่ลูกจ้างจำนวน 34 คน กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ จนทำให้ลูกจ้างได้รับเงินตามสิทธิที่พึงได้รับตามกฎหมาย รวมเป็นเงินจำนวน 325,300 บาท 29 สตางค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคายด้วยนะคะ เพื่อติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านแรงงาน คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ